ค่ะ นักเรียนคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ วันนี้เราจะมาวาดภาพบุคคลสำคัญกันค่ะ บุคคลสำคัญท่านนี้คือใครอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ บุคคลสำคัญที่คุณครูกล่าวถึงนะคะ ท่านก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ท่านมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนทราบบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความเกี่ยวข้องกับวันพ่อแห่งชาติอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะวัตถุประสงค์ที่เขาจัดให้มีวันพ่อแห่งชาติขึ้นมานะคะ มีด้วยกัน 4 ประการคือ 1. เพื่อทดแทนพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ 2. เพื่อเทิดทูนพระคุณของพ่อ และยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม 3. เพื่อให้ลูกได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ 4. เพื่อให้ผู้เป็นพ่อสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเองค่ะนักเรียนคะก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมนะคะในวันนี้ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ 1. กระดาษหรือสมุดวาดเขียน 2. ดินสอ 3. ยางลบ และ 4. สีไม้ค่ะ เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ ให้พร้อมเลยค่ะ ค่ะนักเรียนคะในขั้นตอนการวาดภาพนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะวาดเรามาดูขั้นตอนในการวาดก่อนนะคะเริ่มวาดจากส่วนหัวนะคะ แล้วก็หู นะคะ ก่อนทำให้นักเรียนดูก่อนนะคะให้นักเรียนดูวิธีการวาดก่อนค่ะ แล้วค่อยฝึกวาดทีหลังนะคะ เมื่อได้ส่วนของหัว ใบหู แล้วก็ใส่ทรงผมค่ะ รัชกาลที่ 9 ท่าน สวมแว่นด้วยนะคะก็มีแว่นนะคะใช้เส้นง่ายๆนะคะใช้เส้นโค้งง่ายๆมีส่วนของคิ้วค่ะ ใส่ตาอันนี้วาดในลักษณะของลายเส้นการ์ตูนซึ่งจะทำให้นักเรียน วาดตามได้ง่ายนะคะใช้ลายเส้นง่ายๆสำหรับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะใช้สำหรับฝึกวาด การที่เราจะวาดภาพได้เก่งนะคะต้องมีการฝึกฝนบ่อยๆค่ะ ให้เกิดความชำนาญนะคะอันนี้ใส่คอเสื้อค่ะ แล้วก็สวมเสื้อให้ด้วยเป็น เครื่องแบบนะคะ ใช้เส้นง่ายๆนะคะนักเรียนก่อนวาดนักเรียนดูก่อนนะคะ เวลาวาดสามารถฝึกวาดได้หลายๆครั้งเพื่อที่จะให้ผลงาน สวยงามนะคะแล้วก็คุณครูขอเน้นย้ำเรื่องความประณีตด้วย ความสะอาดด้วยนะคะ ความประณีตความสะอาดเราสามารถฝึกวาดหลายๆครั้งนะคะ แล้วเราก็เลือกชิ้นงานที่ดีที่สุดของเรานะคะ เลือกชิ้นงานที่ดีที่สุด นำมาระบายสี ก่อนที่จะวาดให้นักเรียนดูก่อนนะคะดูขั้นตอนการวาดก่อนนะคะนักเรียนสามารถมาเปิดคลิปดูได้นะคะย้อนดูได้หลายๆครั้งนะคะ เพื่อจะได้เกิดความเข้าใจแล้วนักเรียนก็วาดตาม ใส่รายละเอียดอีกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็เราก็จะมาระบายสีกัน ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นพระบิดาของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะนักเรียน นะคะ ครูคิดว่าส่วนใหญ่คงจะทราบแล้วเนาะ อ้าว ลงสีเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ดูขั้นตอนจบแล้ว เดี๋ยวต่อไป นักเรียนลงมือวาดเองนะคะ ค่ะนักเรียนคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ Kru Oat มีรางวัลเกียรติบัตรให้สำหรับนักเรียนที่วาดภาพและระบายสีได้สวยงามและสมบูรณ์ที่สุดนะคะเน้นความประณีตด้วยนะคะ รางวัลนะคะจะให้ทั้งหมด ห้องละ 5 รางวัลนะคะ การส่งผลงานก็เหมือนเดิมนะคะถ่ายรูป ผลงานแล้วก็ใส่ชื่อชั้นเลขที่มาให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มส่งผลงานตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะประกาศผล ผู้ชนะนะคะห้องหนึ่งได้ 5 รางวัลนะคะ ประกาศผลวันที่ 3 ธันวาคมนะคะอ้าว สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ